สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเนาะตอนนี้ก็กลับมาพบกับซอง LySaoLao ล้องชานอีกแล้วเนาะ มื้อนี้น้องลี่ก็อยู่ป่าอยู่ดงเนาะทุกคน น้องลี่มาอยู่ที่หน้าน้องนิ่ง หาสิมาพากัน หาพากันมาเฮ็ดอันเด้อ
กินส้มอีกแล้วทุกคน
<laughs> เฮ็ดแต่รายการกิน
รายการกิน เมื่อกี้นี้พอดีเฮาดีฝนตกเนาะเฮามาเฮามานาน้องนิ่งเนาะเฮาก็เลยมาแว่ เฮาเห็นมาก ต้นหมากอันนี้นะทุกคนมะเงียว แดงแท้แดงว่าเฮาก็เลยว่าหยุดกินส้มก่อนเฮาจึงสิเมือ
เหี่ยว ว้าทุกคน
บ่ฮู้ไม่สิถึง
อยู่ในกล่องมันคือว่าเออแดงอยู่แดงอยู่ จำหลายเตก
อันนี้ส่วนหลายเขาจะกินเขาบ่บ่อันกลืนแก้นมันขาคอ
ก็คือเลยเนาะ ฮะ
อืม
มักเงียว
มากมันเป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ
อืม
แต่ว่า
คือมันเงาะน้อยนี่
ตัวนี้แดงหลาย อันนี้บ่แม่นต้นอุคำมากินเหรอวะ
บ่
เอ้าถามมื้อนั้นเออมึงบ่ได้ไปเนาะ ถามอุคำมื้อนั้นว่าอันนาตติ้งว่าสิ
แม่น
อืม อืม ตัวนี้น้ำลาย
อืมแหงสมกับต้นนั้นอีก ค่อยบ่ถึงค่อยเตี้ย
มามามา
เจ้าถึงจะแม่นดู เฮาสิทำการแม่นเลย
นี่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 
พุ่นน่ะ
อย่าที่โซดีลา
หั่น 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 หั่นหน่อย <laughs> มาโยนมา ป้ามันแดงไว้อยู่กล้องบ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่
มันจักมืด
มีแก้วหรอปะ
มีละ เตรียมมาพร้อม
เตรียมมาพร้อมแล้วนะ
ไปมา
มามามากินน้ำพร้อมกันนี่นะ
ยันเลยเข้า หน้าคือโจรนะ
โจรก็โจรโจร
บ่มีฮอตเวลาแทนวด
<laughs>
แต่มาอาทิตย์หนึ่งละยัง
ไว้เอียน
ไม่จับไม่แพ้จากบ้านเลย
ซิมเบิ่งแก้วเพิ่นเบิ่งดูกับแก้วตัวสิเป็นจังได๋
เคลียร์แก้วก่อน
นี่เนาะทุกคน อันนี้เฮาไปแม่นมาเมื่อกี้นี่เนาะ
ไข่นี่มันแข็งจริงไข่
กินอยู่เถียงนาโอ้มีอันนั้นเราเฟืองแล้วบัดนี้เนี่ย พอดีแต่บอกเอาไก่มา
ไก่มาเอ็ดไก่อบเฟืองอยู่นี่เนาะ
ไม่ไม่หานเปลืองมาแล้วเลย
อืม
เปลืองแล้ว
ไก่ตัวนึงหมด
ตายแล้วสู้ได้เงินคลิป มาใส่เที่ยงนี่
เอาบ่ต้อง บ่ท้าทองหมดซิมแก้วเบิ่งก่อนของเพิ่นน่ะเพิ่นแต่งใจเขาว่าแซ่บแท้
โอ้ยก็มืดเลย แซ่บอ่ะ
อืม
มันใส่น้ำตาลลาย อ่ะดูเอาอันนั้นมาดู
อืมเอามาข้างเอาเอื้อน
ข้าวคั่วเนี่ยก็ยังใส่อีก
อืมน้ำลายไหล ซิมแก้วเพิ่นแล้วซิมห้องโต เป็นจังได๋
อืมแจ่วตัวนี้แซ่บ
แหน่ <laughs> ตัวละเข็มได้เข็มว่า
เบิ่งตัวนี้ก่อน
อันนี้แจ่วเฮาเอามาแต่บ้าน
แก้วตัวละบ่พอน้ำตาล
ก็ใส่หลายมันใส่ปลาแดกหลายโพด แซ่บคนละแบบวะ
อืม ตัวนี้หอมอันนั้น
หอมบัว
อืม
บิดใช่ไหมบิดละเอาอันบ่วงตัก อืม
บ่กินวะนิ่ง มาได้
นี่มันไปล้างถ้วย
อืม
ล้างถ้วยแล้วมันชิ้นเมื่อ
เอามาแล้ววะเริ่มไทยหาก็ได้เฮือเดียวนะ
เอามือให้เด้อ
อ้าวเมื่อมันบ่ได้เฮ็ดเวียกเลย
โอ้
มันมาแต่งอยู่
อืม
ดีดี
แต่งกิน
คือหลายแท้ แปลใส่ให้นะนะ
อืม
ฮะ
เอามา
หน้าตัวนั้นนะ
ยั่วๆ
เอาหอย
บ่มีห้อยจักโตนะ
เฮาไปเลาะละฝนตกแล้วเฮาไปเลาะละ
เจ้าปูหูเอา
แล้วก็ยังได้อยู่อ่ะ
อืม
เออมันตักมือ อืม สุดยอด ทุกคน
ว่านพวกนั้นเนี่ย
มามาทุกคนเบิ่งนี้นะ
เจียวตัวนี้แซ่บ
นี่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  เบิ่งซิมเบิ่งแก้วตัวนี้มึงดู
อันนี้มันหอม
หอมเขาอันนั้น หอม หอมบัว
มี
นี่
อืม
แซ่บคนละแบบ
ยำมาไหม ยำมาพี่แม่น
แซ่บคนละแบบ
อยู่เที่ยงนา
อยู่ไฮ่อยู่นาทุกคน มื้อนี้มากินส้มอยู่เฮือนบ่แม่นอยู่เฮือนอยู่นา
อยู่เที่ยง
อยู่เฮือนน้องหมู มื้อนี้น้องนิ่งเข้าคลิปนำเนาะทุกคน
อืม
บางแงว กินแม่นี่นะอันนั้นบักแงย่าง
อืม มื้อนั้นเนี่ยเฮ้ยป่านสิยากเจ็บท้องเทว่าไปตลาดที่แม่
กินแล้วกินน้ำเซ่อ
อืมอยากให้มันเจ็บค่ะ แซ่บคนละแบบที่นี่ก็แซ่บเหมือนบ้าน
ตัวนั้นยักษ์บ้าน
โคตร
อยู่อันเอาไม้อันยาวๆแม่นอยู่ปลายมันก็สุกดี
ปนกันตัวนั้นเป็นจังได อืมอันนี้อยู่ตามแล้วมันบ่อยากสุก
แนวก็แซ่บ
บ่แล้วย้อนไทเป้เลยเนาะ
อืมมื้อเช้าฝนตก
อีกมื้ออื่นมื้ออื่นก็แล้ว
มื้ออื่นก็แล้วมื้ออื่น คันฝนบ่ตกก็บ่แล้วคันฝนตกอีกมันก็บ่แล้วอีก
ตกทุกมือเนาะ
อืมฝนตกแล้วมันไถอันไถได้อยู่แต่ว่ามันคาดมันบ่ได้
มันยาก
แล้วอันไถแล้วต้องให้ได้คาดพร้อมไอ้หนาอันนี้มันจะค่อยแตกดีหญ้าจะค่อยตายดี คันว่ามันฝนละหันป้าไว้กับเออตอนเขาแดด
เฮ็ดตอนข้าวแดดเด้ซั่นเนาะ
ไถเราต้องได้คาดพร้อมกันว่าละคาดพร้อมมาแล้วเลย เอ็ดหนาหนังซีนะ
อืม
มันยากกับคนคือว่าง่ายก็คือยากก็
อืม
คือนาดำนาดำมันแดดก็ได้ฝนก็ได้
สบายแล้วเนาะเฮ็ดนานี่เนาะ
อื
ว่าแล้วก็แล้ว
ม
สองสามมื้อก็แล้ว
สามมื้อ
เนื้อไอ้ไก่อบเฟืองอ่ะ
อืม
อืม
อืม สองมัดก็สุก
อืม
สองสามมัด
เอาลองดู
อืม
อีบาทนึง
อืมเอาเอียนมาไหม
ข้อนี้ดูเฟือง
สองมัดสามมัดก็สุก
เอาเออ
มาเฮ็ดอยู่พี่เลยแล้วบ่
ก็อะไรก็เฮ็ดอยู่พี่นะ
สามมัดก็สุกอืมสามมัดก็สุก
ไม่เดียวเนาะ
อืม
อืมไก่อีแม่เนี่ย
อืมพอดี
พอดี
<laughs> พอดีเลยผู้หนึ่งอบผู้หนึ่งอันปิ้ง
วันนี้เด็กแม่ได้ดูแม่สินอนนะ
เดี๋ยวเอาขึ้นก็ได้ นี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็กินมืดแล้วเนาะเกียงอีกละ
ไปกินเมื่อนี่บนเมื่อไหม เอาไว้ก่อน
เที่ยงกลับ
หม้อเอาเมื่อเลยเด้อหม้อเด้อเนี่ยเดี๋ยวก็ต้มอยู่เหือนพุ่นมาดิ
อืม มื้อนี้ เรากินอย่างใหญ่
หม้อเอาเมื่อมาทั้งสองหม้อฮะ
กินอยู่เที่ยงนานะป้ออากาศดีขนาด
ฝนสิตกอีกละ อยู่ที่ไร่อยู่นาเถียงไร่เถียงนา
แจ่วก็มีสองอันเนาะ อันนี้ก็
กับ
กาบมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กด subscribe ช่อง ช่อง
<laughs> ซองลี่สาวลาวแล้วกันซองอ่ะน้องรจนาลองสารนี่เด้อทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย
นี่มันน้องนิ่ง
บ๊ายบายเด้อแม่
ใครอยากเห็นน้องนิ่งมา มาเจอ